ครับสวัสดีครับ มาอีกแล้วพี่น้องมือนี่ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ตกปลาเก้งอีกแล้วมือนี่ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อประมาณเท่าใดได้มือนี่เบิ่งนั่งเบิ่งหึงเติบได้นี่จังได้ถ่าย <laughs> ปลาบ่ค่อยกินมือนี่กินอยู่ก็กินห่างๆพี่น้องเอ้ย เลยพาพี่น้องมาเบิ่งวิวงามๆน้ำนี่ เลาะริมน้ำนี่งามพี่น้อง วิวแถวนี้ นี่เด้พี่น้องเหยื่อกระสูตรเก่าเหยื่อก็ได้ สูตรเก่าสูตรเดิม ปั้นรอไว้เรียบร้อย เหยื่อขนมปัง คือเก่าอะไรพี่น้องเลย ลองดู สีมืดๆจักหน่อย ย้อนแสง ปลายังเลย
ปลาโยน
เอ้า เอ๊ได้ปลาย้อนเนาะ ก็แปลกอยู่อย่างหนึงว่าปลาย้อนมันคือกินอยู่พื้นอยู่ใต้ดินพุ่นยังวะ ปกติมันต้องขึ้นมากินอยู่เทิง อยู่ระหว่างวากัวสองวานี่ จากผิวน้ำลงไป มาลุ้นพี่น้องมาลุ้นมาลุ้น มือนี่ กินห่างๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ ห่างๆมือนี่ บ่คือคู่มือได้ ปลาหยังเอา ปลาหยังอะนะ
ปลาขาว
ปลาขาวหยังน้อบาดนี้ <laughs> โอ้เรากินมัดคู่ปลาตัวนี่ปลาหน้าหมองบ่ โอ้ มีมัดเนาะกินมัดคู่อย่าง โอ้ปลานี้อีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว กินอีกแล้ว เอา เบิ่งดู ปลาอย่างน้อ ปลากระตูน้อยมือนี่ ก็คือตอนแรกพี่น้องเอ้ยตัวปลาก็ได้ดิ ปลาเวียนไฟเด้อันนี้
เก่งน้อย
ปลาเวียนไฟหรือปลาเก้ง
เก่ง
ปลาเก้งเนาะโอ้ มันก็บ่น้อยแล้วสับนี่เห็นเนาะ อันนี้ อันนี้มามามา โอ้เอา ปิ้ง กินกับตำมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย
ดีปลาสดๆปิ้ง
มันได้บ่หลายมื้อนี้ห่างๆกิน กินแบบห่างๆบ่กินดูคือมื้อนั้น เอาพี่น้องมาเบิ่งวิวนำพี่น้องเอ้ย โอ้มานี่เอาอีกแล้วพี่น้อง นานๆกินที บ่ได้หลายก็พอได้ปิ้ง พี่น้องเอ้ยปิ้งเที่ยงอันดีปลาหยังปลาเก้ง
โอเค
เออปลาเก้งเนาะเอารายการมานี่ ยังได้อยู่พี่น้องยังพอได้อยู่ เอาอีกแล้วบาดนี่ ลองเด้อ ลองมึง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  ปลาหยังมาลุ้นดู ปลาเก้งฮะแหละคือเก่าหั่นแหละเบิ่งท่านี่ อืมอืมอืมอันนี้ อันนี้โอ้ยปลาเก้ง เออปลาไข่อยู่ดอกบ่แม่นว่าน้อย <laughs> รุ่นรุ่นนี้รุ่นกลาง พอดีปิ้ง อ่า เบิ่งเฮือพี่น้องเขาเจ้ามาหาอยู่หากิน เรือเรือหางยาวพี่น้อง <laughs> เด็ก เลาะหาอยู่หากินเจ้าก็ได้ ไปพี่น้องมาเมื่อ
เอาอีกแล้ว
บ่มานเฮาใดมื้อนี่ปลาบ่ค่อยกินพี่น้องเอ้ย ไปมาเบิ่งปลาดูบาดนี่ได้หลายได้น้อยส่ำใดพอได้ปิ้งอยู่บ่
แห้งๆเอามีดมาถางๆช่วงนี้ก็ยัง
อืม โอ้ เด้พี่น้อง ได้ปลาเก้ง ห้าหกตัวพอได้ปิ้งอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> มันบ่มานได้มื้อนี้ ปลาบ่ค่อยกินมื้อนี้ ฮะ มาเมื่อพี่น้องเอ้ยบานนี่ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อพี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับ